DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Spy Kids พยัคฆ์จิ๋วไฮเทคผ่าโลก ถ้าพร้อมกันแล้ว รับได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่บ้านร้อยๆหลังหนึ่งของครอบครัวคอเทส ที่เขานั้นมีลูกน้อยอยู่ด้วยกันสองคน และสาวสวยคนนี้น้องแกมีชื่อว่าคาเมนคอเทส และหนุ่มน้อยจูนี่คอเทส ผู้เป็นน้องชายของคาเมนล่ะครับ อิงกิตแม่ของทั้งสองก็จะมาส่งเด็กๆเข้านอน และคาเมนนั้นก็อยากที่จะฟังนิทานจากแม่ของเธอทำให้เจ๊แกได้เล่าถึงสายลับสองคนที่รักกัน โดยเรื่องมันก็มีอยู่ว่าการละครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งและหญิงคนหนึ่งซึ่งทั้งสองก็เป็นสายลับคนละประเทศกัน และผู้หญิงคนนั้นก็มีภารกิจสำคัญที่ได้รับ คือการไปเก็บชายคนนั้นตามคำสั่งที่โดนมอบหมายมา ซึ่งในสมัยนั้นเป็นยุคที่มีความปั่นป่วนระหว่างประเทศมาก ด้วยความกลัวทำให้มีทหารชนิดใหม่เกิดขึ้นมาทหารที่มีความกล้าหาญและชาญฉลาด ผู้มีอาวุธสำคัญก็คือสมอง ซึ่งชายหญิงเหล่านั้นก็คือสายลับล่ะครับ พวกพี่แกก็เก่งกาจในการอำพรางตัว และรู้ถึงอันตรายระยะไกล และด้วยงานของพวกเขา สงครามจึงสงบก่อนที่มันจะเกิดด้วยซ้ำแต่สิ่งเดียวที่สายลับกลัวก็คือสายลับของศัตรูและเมื่อเธอได้เจอชายคนนั้น ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเพราะเมื่อถึงเวลาที่เธอจะต้องทำงานให้ลุล่วง เธอกลับทำไม่ได้ล่ะครับเพราะเธอนั้นหลงไหลในความหล่อของชายคนนั้น พี่แกนั้นก็มีเสน่ห์และฉลาดมาก มันก็ทำให้ทั้งสองเริ่มคิดไม่ซื่อต่อกัน และนัดเดทกันด้วยความระวังตัวเพราะทั้งคู่อยู่คนละฝ่ายรวมถึงดินเนอร์ที่ปารีส และที่นั่นเอง ทั้งสองก็ตกลงที่จะแต่งงานกันล่ะครับ และในวันแต่งงาน ทั้งสองคนก็ตื่นเต้นมากกว่าภารกิจไหนๆที่เคยทำมา และงานแต่งก็ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น แต่แล้วปัญหาก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพราะศัตรูของพวกเขานั้นบุกมาที่งานแล้วเว้ย ซึ่งมันก็มีพวกที่ต้องจัดการพวกสายลับอยู่ทำให้ทั้งสองหนีออกมาจากงานแต่งงาน และหลังจากวันนั้น ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลิกเป็นสายลับ และเปลี่ยนมาใช้ชีวิตตามปกติล่ะครับ และคุณแม่อิงกฤษก็ได้ส่งทั้งคู่เข้านอนไป หลังจากที่ส่งลูกของเธอ เธอก็ได้มาพูดคุยกับเกกอริโอผู้เป็นสามีของเธอครับ ซึ่งทั้งสองคนก็เปลี่ยนเรื่องที่เคยเป็นสายลับเอาไว้ไม่ให้ลูกรู้ และตอนนี้พวกเขาทั้งสองก็ผันตัวมาเป็นที่ปรึกษาให้กับสายลับแล้วล่ะ และทั้งคู่ก็ได้คุยกันเรื่องของโรงเรียนของลูกๆครับ เพราะจูนี่กับคาเมนเริ่มมีปัญหาในการเรียนล่ะครับ โดยก่อนที่พวกเขาจะไปโรงเรียน คาเมนและจูนี่ต้องฝึกการปีนป่ายทุกๆเช้า แต่จูนี่ก็มีปัญหาล่ะครับเพราะนิ้วของน้องแกชอบเป็นแผลเหงื่ออะไรงี้ แถมคาเมนก็ชอบว่าน้องตัวเองอ่อนอีกด้วย ในระหว่างไปโรงเรียน จูนี่ก็ชอบดูรายการของฟุกมาก มันเป็นรายการสำหรับเด็กที่มันมีตัวละครแปลกๆที่เรียกว่าบุกลี่ แถมจูนี่ก็ได้วาดตัวละครบุกลี่ที่เขาออกแบบเองอีกด้วย แต่แล้วสองพี่น้องก็ทะเลาะกันอีกแล้วล่ะครับ จนทำให้แม่อิงกฤษต้องห้ามเลย แถมคาเมนก็โดนด่าอีกด้วย คาเมนก็บ่นกับเพื่อนเลยครับ ว่าเธอนั้นต้องรับผิดชอบน้องอยู่ตลอดเวลา และเจ๊แกก็อยากดูแลตัวเองมากกว่าดูแลคนอื่นๆด้วยทำให้จูนี้นั้นน้อยใจมากและเขาก็อยากไปอยู่ในโลกของฟลุปไอดอลของเขาเลยล่ะครับที่ปราสาทแปลกๆของเจ้าฟลุปมิสเตอร์ลิฟก็ได้มาหาพี่แกเพื่อที่จะดูความคืบหน้าของกองทัพของมันซึ่งฟลุปมันก็มีเจ้ามนุษย์นิ้วทำที่เป็นหุ่นรับใช้ของมันอยู่ด้วยครับโดยฟลุปมันก็บอกไอเดียเลยว่ามันนั้นจะสร้างหุ่นยนต์เด็กที่สามารถปลอมเป็นใครก็ได้เพื่อที่จะแฝงตัวไปทำภารกิจต่างๆแต่หุ่นของมันก็ยังไม่มีสมองล่ะครับเลยทำให้มิสเตอร์ลิฟโกรธมากและมันก็ได้สั่งให้ฟลุปรีบทำกองทัพของมันให้เสร็จภายใน2วันด้วยที่บ้านของตระกูลคอเทสเกโกริโอก็ได้รับภารกิจใหม่จาก OSS ที่ตอนนี้พวกสายลับของพวกเขาหายตัวไปหลายคนแต่อิงกิตก็ไม่ค่อยพอใจละครับเพราะเธอนั้นอยากที่จะไปทำภารกิจกับสามีเธอด้วยที่แรกเกโกริโอก็ไม่ยอมหรอกเพราะเขานั้นอยากให้อิงกิตดูแลลูกๆแต่เจ๊แกก็ใช้มารยาหญิงอ้อนวอนจนพี่แค่ให้เธอไปด้วยล่ะครับและทั้งสองก็ได้ให้ลุงฟิลิปมาดูแลลูกๆแทนเขาว่าแล้วอิงกิตและเกโกริโอก็ซิ่งออกไปทำภารกิจทันทีโดยพวกเขาจะต้องหาสี่สายลับที่สาบสูญไปและทั้งคู่ก็พุ่งลงน้ำไปเลยพี่แกก็ได้ดำน้ำต่อไปเรื่อยๆแต่จู่ๆไอ้ฟุบมันก็ยึดระบบรถคันนั้นเลยทำให้ทั้งสองได้เจอกับยานยักษ์ลำหนึ่งและพวกเขาก็โดนจับตัวไปที่บ้านของตระกูลคอเทสได้มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นละครับทำให้ลุงฟิลิกซ์ต้องพาคามิลและจูนี่หนีและเขาก็ได้บอกความจริงละครับว่าพ่อและแม่ของทั้งสองเป็นสุดยอดสายลับที่เก่งมากและพี่แกก็ได้บอกด้วยว่าให้ทั้งสองไปบอกกับ OSS ว่าสมองที่3ยังอยู่และลุงฟิลิกก็ไปสู้กับพวกชุดดำที่บุกมาทางฝั่งของจูมี่กับคาเมลก็ได้ซิ่งยานหลบภัยออกจากที่นั่นได้แต่พวกชุดดำมันก็ยังตามมาไม่หยุดพวกเด็กๆก็เลยซิ่งหนีกันสุดชีวิตจนพวกเธอนั้นหนีพวกชุดดำนั้นมาได้ล่ะครับทั้งสองคนก็ได้ดำหนีลงมาใต้น้ำและพวกพี่แกก็ได้เจอกับอุปกรณ์สายลับสุดเจ๋งในยานลำนี้แถมยานนั้นก็ได้ตั้ง autopilot ไปยังสถานที่หลบภัยด้วยและพวกพี่แกก็เริ่มเดินทางกันเลยทางของเกโกริโอและอิงกฤษพวกเขานั้นก็โดนจับมายังปราสาทของฟุบและทั้งสองก็ได้เจอกับตัวละครบุกลี่ที่โดนขังอยู่ไอ้มินเนี่ยนลูกน้องของฟุบมันก็ได้บอกล่ะครับว่าตอนนี้อิงกิตและเกโกริโอนั้นมีจุดอ่อนก็คือลูกๆของเขาล่ะครับทางฝั่งของคามิลและจูนี้ก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่หลบภัยซึ่งมันก็เป็นเกาะร้อยๆแห่งหนึ่งที่มีบ้านตั้งอยู่ใจกลางเกาะและข้างในบ้านนั้นก็มีอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆมากมายแต่ทั้งคู่ก็ยังคิดถึงพ่อแม่มากๆล่ะครับทางฝั่งของพ่อและแม่ของพวกเขาที่โดนจับอยู่พวกพี่แกก็ได้ใช้ความเฟี้ยวนี้ออกมาได้จนพวกเขาเข้ามาในห้องเสมือนจริงและทั้งสองก็โดนไอ้ฟุบจับได้อยู่ดีล่ะครับไอ้ฟุบมันก็ได้คุยกับเกโกริโอและอิงกิต่างๆนานาโดยมีไอ้มินเนี่ยนลูกน้องของมันคอยบอกข้อมูลอยู่และแล้วมันก็ได้เฉลยครับว่าตัวละครบุกลี่ของมันนั้นได้เปลี่ยนแปลงมาจากมนุษย์ปกตินี่แหละและแล้วมันก็ได้เปลี่ยนลุงฟิลิกซ์ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดเลยตอนนี้คามิลและจูนี่ก็ได้แต่งชุดสายลับสุดเท่แถมเอาอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆนานามาเล่นด้วยทำให้คาเมนได้เจอรูปของพ่อเขาที่ได้ถ่ายคู่กับใครคนหนึ่งแต่แล้วมันก็ได้มีคนมาเคาะประตูเธอนั้นมีชื่อว่าคราเดนโคที่อ้างว่าเธอนั้นทำงานให้กับสายลับ OSS และที่พวกเธอมาที่นี่ก็เพราะจะมาคุ้มกันภัยให้กับพวกคาเมนล่ะครับคาเดนโคก็ได้บอกว่าไอ้ฟุบนี่แหละคือตัวร้ายซึ่งตัวประหลาดทั้งหลายของมันคือสายลับที่โดนจับตัวไป ไอ้คาเดนโคก็ได้ถามคาเมนครับว่าสมองที่3อยู่ไหนหรอแต่เจ๊คาเมนก็ไม่รู้ล่ะครับทางของจูนี่พี่แกก็ได้เผลอไปเปิดสมองที่3ขึ้นมาแล้วพี่แกก็รู้แล้วครับว่าไอ้คาเดนโคมันโกหกเพราะที่จริงแล้วพวกมันก็คือพวกของไอ้ฟุบแล้วเว้ยไอ้พวกคาเดนโคก็ได้ชิงสมองที่3ไปและพวกมันก็พยายามหนีไปอย่างเร็วเลยทำให้เจ๊คามินต้องบินซิ่งไปเอาสมองที่3กลับมาล่ะครับทางของจูนี่ก็ได้ซัดกับพวกตัวร้ายอย่างเมามันจนน้องแกเผาหัวไอ้คาเดนโคไปเลยเว้ยโกสไรเดอร์ก็มาว่าคาเมนก็ได้ซิ่งสู้กับไอ้พวกตัวร้ายจนเธอสามารถเอาสมองที่3กลับมาได้สำเร็จและเธอก็กลับมาช่วยน้องจูนี่ได้ล่ะครับทั้งสองก็บินซิ่งหนีพวกมันอย่างแรงจนสามารถหนีรอดมาจากพวกหน้าส้นตีนนั้นมาได้ทางของไอ้ฟลุปมันก็ได้แสดงรายการของมันอยู่ครับแต่แล้วพี่แกก็สั่งให้หยุดทุกๆอย่างเพราะมันนั้นรู้สึกว่ารายการของมันขาดอะไรไปสักอย่างอยู่แต่มินเนี่ยนก็ได้บอกครับว่าเรานั้นควรโฟกัสที่กองทัพหุ่นยนต์เด็กดีกว่าแถมตอนนี้สมองที่3ก็อยู่ข้างสายลับเด็กพวกนั้นด้วยมันก็เลยอยากที่จะส่งหุ่นยนต์เด็กไปเอาสมองที่3นั้นมาล่ะครับที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งคามินและจูนี่ก็กำลังติดตามหาตัวพ่อแม่ของทั้งคู่อยู่ครับและคามินก็เห็นว่าคนที่ประดิษฐ์อุปกรณ์เหล่านี้ก็คือมาเชตตี้แถมคนคนนั้นก็มีลูกคู่กับพ่อของเธอในวันแต่งงานด้วยทางของน้องจูนี่ก็กำลังดูสมองที่3อยู่และพี่แกก็คิดที่จะทำลายมันเพราะว่าไอ้ฟุบต้องการมันมากและเขาก็คิดว่าพ่อแม่อยากจะให้มันถูกทำลายด้วยแต่คาเมนก็ไม่ยอมล่ะครับเพราะเธอนั้นอยากที่จะเอามันไปแลกพ่อแม่คืนทำให้พี่น้องทั้งสองนั้นทะเลาะกันเลยแหละแต่จูนี่ก็มาหาคาเมนและน้องแกก็พูดไม่รู้เรื่องละครับทางของจูนี่คาเมนก็กำลังจะอ่านน้องแกแล้วล่ะนั่นก็เพราะว่าไอ้ฟุบมันได้ส่งหุ่นยนต์จูนี่และคาเมนมาจัดการทั้งคู่ละครับพวกพี่แกทั้งสองฝั่งก็สู้กันอย่างเมามันแต่หุ่นยนต์พวกนั้นก็สามารถชิงสมองที่3ไปได้แต่พวกมันก็บินหนีหายไปเลยแต่จูนี่ก็ดึงสร้อยของมันมาได้ละครับทำให้พวกเขารู้ว่าหุ่นยนต์นั้นมีเป็นร้อยๆตัวและสมองที่3ก็จะทำให้พวกหุ่นยนต์ฉลาดขึ้นไรงี้ล่ะครับทางของเกโกริโอสุดหล่อเขาก็ได้บอกความจริงกับอิงกิตไปว่าเตรียมตัวฟังแรปในอดีตทีมงานสายลับได้พัฒนาสมองที่3ขึ้นมาซึ่งมันมีความฉลาดพอๆกับสายลับเลยแต่เมื่อผู้อำนวยการของ ONS รู้เขาเลยสั่งให้ทำลายสมองนั้นทิ้งซะเพราะว่ามันนั้นอันตรายมากถ้าผู้ร้ายได้เทคโนโลยีนี้ไปแต่เกโกริโอก็เสียดายละครับที่ของดีๆแบบนี้จะโดนทำลายทิ้งพี่แกเลยแอบเอามันเก็บเอาไว้กับตัวและก็ไม่บอกใครจนมาถึงตอนนี้ล่ะครับและใส่ไม่ทำลายไปวะจูนี่และคามินก็ได้เดินทางมาหามาเชเต้ซึ่งพี่แกนั้นก็เป็นนักประดิษฐ์ที่คอยประดิษฐ์ของเจ๋งๆให้กับพวกสายลับและเขานี่แหละครับคือพี่ชายของเกโกริโอและเป็นลุงของทั้งคู่ด้วยตอนนี้ไอ้ฟุบมันก็ยังคิดมากเกี่ยวกับรายการของมันส่วนไอ้มินเนี่ยนมันก็เริ่มเตรียมกองทัพสายลับของเด็กๆอยู่ครับและมันก็ได้สมองที่3มาได้สำเร็จและพี่เกก็ได้เผยตัวจริงออกมาว่ามันนี่แหละคือตัวร้ายที่แท้จริงแถมมันก็ได้ยึดอำนาจและรัฐประหารไอ้ฟุบไปอีกด้วยคุณไม่ละมั้งและพี่แกก็ได้สั่งให้หุ่นยนต์พาเจ้าฟุบไปขังไว้ที่ห้องเสมือนจริงเลยล่ะครับคาเมเลจูนี้ก็ได้บอกกับมาเชตตี้ว่าพ่อและแม่ของทั้งคู่นั้นโดนไอ้ฟุบจับตัวไป และอยากให้เขาไปช่วยทั้งคู่หน่อยแต่พี่แกก็ไม่ยอมช่วยล่ะครับและเขาก็ได้มาโชว์เครื่องบินสุดเจ๋งของเขาที่มันสามารถซิ่งไปยังปราสาทของไอ้ฟุบได้แต่เขาก็ไม่ยอมช่วยอยู่ดีใจแข็งยังเลยนี่พี่บ่าวทำให้ในคืนนั้นคาเมนและจูนี่ก็ได้เริ่มแผนกันเลยครับทั้งสองก็ได้แอบเอาอุปกรณ์สายลับเจ๋งๆมาเต็มและได้แอบขึ้นเครื่องบินกระจิริดนั้นไปเพื่อที่จะไปช่วยพ่อและแม่ของทั้งคู่ล่ะครับณปราสาทของไอ้ฟุบที่มินเนี่ยนได้ยึดอำนาจตอนนี้มันก็ได้สร้างสมองที่3ขึ้นมาเยอะแยะเพื่อที่จะใส่ให้กับกองทัพหุ่นยนต์ของมันครับจูนี่และคาเมนก็ซิ่งมาอย่างเร็วและได้วางแผนกันเพื่อที่จะช่วยพ่อแม่ของทั้งคู่แต่ทั้งสองคนก็ดันทะเลาะกันอีกแล้วแถมเครื่องบินก็ดันไปชนเข้ากับหน้าผาจนเครื่องนี่พังเลยเว้ยแต่พวกน้องแกก็กระโดดลงน้ำทันและพวกเขาก็ได้เดินทางถึงปราสาทของฟุบแล้วล่ะครับทางของไอ้มินเนี่ยนตอนนี้มันก็ได้เริ่มใส่สมองให้กับกองทัพสายลับเด็กของมันแล้วล่ะคาเมนและจูนี่ก็แอบเข้ามาในปราสาทนั้นได้ครับและเขาก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดบุกลี่ที่โดนจับตัวจูนี่ก็ไปถามเลยว่าพ่อและแม่ของเขาอยู่ที่ไหนนี่และก็ได้รู้ว่าพวกเขานั้นอยู่ที่คุกใต้ดินล่ะครับแต่น้องแกก็ดันโดนพวกทำทำจับได้แต่คาเมนก็ปอฟองสบู่ช็อตไฟฟ้าใส่มันจนพวกทำทำนี้สิเบ้งคางคกไปเลยคาเมนและจูนี่ก็ได้แฝงตัวเข้ากับพวกสายลับเด็กเพื่อที่จะเดินทางไปยังคุกใต้ดินครับแต่ตอนนี้พวกหุ่นยนต์เด็กมันก็ฉลาดขึ้นและมันก็รู้ตัวด้วยว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในปราสาททำให้คาเมนและจูนี่วิ่งหนีไปอย่างเร็วแต่คาเมนก็ดันตกลงไปในกับดักเลยส่วนจูนี่ก็ได้เจอกับห้องห้องหนึ่งที่เขาคิดว่าคงเป็นทางไปยังคุกใต้ดินแน่แต่เมื่อเข้าไปข้างในปรากฏว่าห้องนี้ก็คือห้องเสมือนจริงแถมในนั้นไอ้ฟุบมันก็โดนขังอยู่ข้างในด้วยและจูนี่ก็รู้แล้วครับว่าไอ้มินเนี่ยนต่างหากที่เป็นคนวงการทุกๆอย่างอยู่ครับไอ้มินเนี่ยนก็ได้มาเจอกับเกโกริโอทำให้พี่แกนี่จำได้เลยครับว่ามินเนี่ยนนั้นเคยทำงานกับเขาแต่พี่แกนั้นก็โดนไล่ออกเพราะว่าเขาจะใส่ความคิดของตัวเองลงไปในสมองที่3มันจึงแค้นเกโกริโอมากเลยล่ะครับเพราะเขานั้นเป็นคนแจ้งจับมันและพี่แกก็ได้เปลี่ยนร่างของเกโกริโอให้เป็นตัวประหลาดบุกลี่เหมือนที่จูนี่วาดเลยทางของน้องคาเมนก็ได้ตกลงมาที่รังของทำทำและเธอก็ได้แอบใส่ชุดของมันล่ะครับตอนนี้มิสเตอร์ลิฟก็กำลังเดินทางมาดูกองทัพสายลับของมันและไอ้มินเนี่ยนมันก็พร้อมที่จะส่งงานให้กับมันแล้วล่ะครับส่วนเจ๊คาเดนโคที่โดนจูนี่เผาหัวก็กลายเป็นไอ้เจ๊หัวเถิกไปแล้วเนาะอะไรฉันสักบอกมึงทางของฟุบและจูนี่ก็ได้คุยเล่นกันล่ะครับโดยฟุบก็ได้บอกว่าถ้ามันออกไปจากที่นี่ได้มันจะหยุดไอ้มินเนี่ยนเองและพี่แกก็ได้ถามจูนี่ครับว่ารายการของมันนั้นยังขาดอะไรอยู่เหรอและจูนี่ก็ได้บอกไอ้ฟุบไปว่ารายการของคุณมันยังขาดเด็กๆอยู่ไงล่ะว่าแล้วน้องจูนี่ก็ได้ปาหมากฝรั่งช็อตไฟฟ้าใส่จอจนทำให้ทั้งสองคนหนีออกมาจากห้องเสมือนจริงนั้นได้ครับจูนี่ก็วิ่งไปหาพี่สาวเขาอย่างเร็วและเขาก็ได้เจอกับคาเมนที่ปลอมตัวเป็นทำทำอยู่และทั้งสามก็ได้มาถึงคุกใต้ดินละครับและเขาก็ได้เจอกับตัวบุกลี่ที่จูนี่วาดซึ่งตัวประหลาดนี้ก็คือเกโกริโอพ่อของเขานั่นแหละเจ๊คาเมนก็ได้ช่วยแม่ของเธอออกมาได้สำเร็จและฟุบก็ได้บอกข่าวดีครับว่าเขานั้นสามารถเปลี่ยนให้เกโกริโอ กลับมาเป็นคนปกติได้ทางของไอ้มินเนี่ยนมันก็ได้มาต้อนรับมิสเตอร์ลิฟแต่จู่ๆฟุกก็ได้ประกาศให้มันไปเจอกับเขาและไอ้มินเนี่ยนมันก็มาจริงล่ะครับและพี่แกก็ได้เจอกับครอบครัวสายลับเกโกริโอมันก็แค้นมากเลยและพี่แกก็ได้เปลี่ยนไอ้มินเนี่ยนให้กลายเป็นตัวบุกลี่เลยทีมงานสายลับก็ได้มาวางแผนการครับโดยฟุกจะไปควบคุมระบบของหุ่นยนต์ส่วนคนที่เหลือก็จะแยกไปอีกทางแต่แล้วเกโกริโอและอิงกฤษก็โดนพวกหุ่นยนต์เด็กจับตัวไปอีกและตอนนี้ไอ้มินเนี่ยนมันก็ได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วล่ะครับตัวอะไรเนี่ยพี่บ่าวทางของคาเมนและจูนี่ก็ได้มาเผชิญหน้ากับหุ่นยนต์หน้าเหมือนพวกเขาอีกครั้งและทั้งสองฝั่งก็ซัดกันเลยเว้ยสู้ไปสู้มาจูนี่และคาเมนก็วิ่งหนีออกมาได้แต่แล้วไอ้มินเนี่ยนก็เรียกกองทัพหุ่นยนต์สายลับเด็กของมันมาเต็มเลยทางของครอบครัวคอเทสก็ตั้งท่าที่จะสู้กับพวกมันแล้วล่ะแต่แล้วพี่มาเชตตี้ก็โผล่มาอีกคนเว้ยเทสไม่มีเลยอะทางของฟุกพี่แกก็พยายามแก้ไขโปรแกรมของหุ่นยนต์พวกนี้อยู่ครับและแล้วพี่แกก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะและเขาก็ได้ใส่โปรแกรมใหม่ให้กับพวกหุ่นยนต์เลยทำให้พวกหุ่นยนต์เด็กพวกนั้นพุ่งไปจัดการพวกตัวร้ายเลยล่ะครับแถมหุ่นยนต์สายลับเด็กก็ไม่มีใครเชื่อฟังคำสั่งของพวกมันอีกด้วยทำให้ครอบครัวคอเทสเป็นฝ่ายชนะล่ะครับผมมาเชตตี้ก็ได้มาขอโทษเกโกริโอที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองเคยบาดหมางกันและด้วยความเป็นพี่น้องทำให้ทั้งสองคนคืนดีกันได้ล่ะครับจูนี้ก็ได้มาถามฟลุปว่าเขาใส่อะไรลงไปในหุ่นยนต์เด็กพวกนั้นเหรอและฟลุปก็ได้บอกว่าเขานั้นได้ใส่ความบริสุทธิ์ของเด็กๆเข้าไปและครอบครัวคอเทสก็ได้รวมพลังสายลับกันเลยเว้ยเฮ้ยหลังจากวันนั้นหุ่นยนต์สายลับก็ได้ออกมาช่วยผู้คนต่างๆมากมายส่วนไอ้ฟลุปก็ได้ใช้หุ่นยนต์ของคาเมนและจูนี้มาเป็นสมาชิกใหม่ให้กับรายการของมันและจู่ๆทีมงานสายลับก็ติดต่อมายังครอบครัวคอเทสครับว่าเขานั้นมีงานให้กับสายลับจิ๋วแต่ครอบครัวคอเทสก็ได้บอกว่าถ้าต้องการให้พวกเขาทำงานพวกเขาต้องทำงานเป็นสายลับกันทั้งครอบครัวเลยเว้ยและเรื่องราวของ Spy Kids พยัคฆ์จิ๋วไฮเทคผ่าโลกที่โคตรมันก็ได้จบลงไป ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่อง Spy Kids ภาคหนึ่งนะครับรู้สึกว่ามีทั้งหมด4ภาคเนาะเดี๋ยวผมจะหามาสปอยเรื่อยๆจนครบ4ภาคเลยนะครับผมและถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้DZee Movie ขอลาไปก่อนแล้วไปละจุ๊บๆ